คุณผู้ชมครับนักศึกษา1ใน6เนี่ยนะครับวันนี้คุณรังสิมันต์โรมหลังจากที่ได้มีการปล่อยตัวออกมา ก็ยืนยันว่าจะยังไม่หยุดเคลื่อนไหวเหรอ
วันนี้ ใช่ยังไม่หยุดเคลื่อนไหวค่ะจะเคลื่อนไหวต่อไปเนื่องจากว่าการรณรงค์หรือแสดงออกความคิดเห็นถือว่าเป็นสิทธิ์ที่พึงกระทำได้และไม่ผิดกฎหมายด้วยนะคะ
และนี่เขาเดินออกมาก็ร่วมกันร้องเพลงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นี่แหละครับ คุณรังสิมันต์โรมยังบอกว่าขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ในเรือนจำทุกคนที่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับยอมรับว่าเรือนจำไม่สะดวกสบายแต่สะอาดเท่าที่ควร ก็มีสมาชิกบางคนนั้นก็ป่วย นี่แหละครับ เขาก็ใช้สโลแกนเหมือนเดิม
ค่ะ
เรื่องของการโหวตโนเป็นสิทธิ์
โหวตโน ไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดกฎหมายในมุมของเขานะครับ ลองฟังเสียงให้สัมภาษณ์ดูหน่อยฮะ
ค่ะ
เราไม่เชื่อเหรอฮะเราไม่เชื่อว่าประชาชนเขาจะตัดสินใจอะไรได้ เราไม่เชื่อเหรอว่าประชาชนเขามีความรู้ความเข้าใจมากเพียงพอนะฮะสิ่งที่พวกเราทำได้นะฮะเราไม่สามารถจะบังคับใครได้อยู่แล้ว เราทำได้อย่างเดียวนะฮะก็คือให้ข้อมูลกับประชาชน ส่วนประชาชนจะตัดสินใจยังไงมันก็เป็นเรื่องของประชาชนนะครับเช่นเดียวกับฝั่งรัฐบาลเช่นเดียวกับคสช.นะครับคสช.ก็ให้ข้อมูลด้านดีของรัฐธรรมนูญไปพวกเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่าท่านนะฮะก็ไม่ควรจะมาบังคับนะฮะหรือมากดดันนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะแต่ละคนก็ทำหน้าที่แต่ละคนก็ทำงานของตัวเองไปนะครับและประชาชนก็เป็นคนตัดสินนะฮะเดี๋ยวเราก็คงรณรงค์ต่อเดินหน้าเต็มที่
นี่แหละครับ